วันนี้แพรจะพาทุกคนไปกินบุฟเฟ่ต์หม้อไฟที่ของเยอะคุ้มย่านพระราม 3 ค่ะ ร้านนี้มีทั้งพวกเนื้อวัว เนื้อวากิว เนื้อแกะซีฟู้ด และเขายังมีน้ำซุปให้เลือกหลายตัว และของที่ร้านนี้นะคะ เขารวมเมนูพวกของกินเล่นของหวานแล้วก็เครื่องดื่ม refill ในบุฟเฟ่ต์แล้วค่ะ ทุกอย่างคือกินได้ไม่อั้น ร้านเขาชื่อว่าร้าน MJ Hotpot ตั้งอยู่ตรงข้ามเยื้องๆกับวัดปริวาสบรรยากาศในร้านนะคะ สวยมากทุกคนและมีที่นั่งเยอะมากๆนะคะบุฟเฟ่ต์เขาจะมี 2 ราคานะคะ คือ 499 บวกกับ 699 บวกแพกินตัวหลังอยู่ที่ 785 เน็ตซึ่งราคายังไม่รวมน้ำซุปค่ะ แต่ว่าถ้ามากินช่วง 11 โมงครึ่งจนถึง 4 โมงเย็นจะได้ฟรีน้ำซุปไปเลยค่ะ เลือกได้สูงสุด 3 ซุปต่อหม้อ ถัดมานะคะ จะเป็นบาร์น้ำจิ้มต้องบริการตัวเองนะคะ แต่ที่ร้านเขาจะมีแบบผสมน้ำจิ้มสูตรร้านไว้ให้ค่ะ ตัวแรกเป็นสูตรงา ตัวนี้ไม่เผ็ดนะคะ รสชาติจะหอมๆมันๆค่ะ ส่วนอีกตัวหนึ่งเป็นน้ำจิ้มสูตรเผ็ดออกเผ็ดๆเค็มๆ และตัวสุดท้ายเป็นสูตรเผ็ดกับเปรี้ยวนะคะ แต่ว่าถ้าใครไม่กินน้ำจิ้มสูตรร้านจะปรุงน้ำจิ้มสูตรตัวเองก็ได้ ซึ่งเขานะคะก็จะมีพวกน้ำจิ้มสุกี้ น้ำจิ้มซีฟู้ด แล้วก็เครื่องปรุงน้ำจิ้มตัวอื่นให้เลือกปรุงได้ตามใจชอบเลยค่ะ ส่วนบาร์เครื่องดื่ม refill นะคะ อยู่ใกล้ๆกันเลยค่ะ มีทั้งพวกน้ำผลไม้ น้ำชานะคะ แล้วก็มีน้ำเปล่า น้ำอัดลม รวมทั้ง slushy ด้วย โดยจะมีพนักงานนะคะ ตักน้ำแข็งให้แล้วก็แค่เอาไปกดแล้วก็เติมน้ำได้เลยค่ะ ส่วนตัว slushy ชาไทยเขาจะมีแก้วเปล่าให้นะคะ ซึ่งรสชาติก็จะมีความออกหวานๆมันๆค่ะทุกคน ส่วนน้ำซุปนะคะ แพรเลือกแบบหม้อ 3 ช่องเลือกเป็นซุปหม่าล่าน้ำมันเนื้อ ซุปน้ำดำแล้วก็ซุปผักกาดดอง หม้อใหญ่ดีเลยค่ะ เวลาไปกินนะคะ แพรแนะนำให้สั่งอาหารมารอไว้ก่อนเลยค่ะ เวลากินจะได้ไม่ขาดตอนนะคะ ซึ่งอันเนี้ยจะเป็นพวกเนื้อพรีเมียม เนื้อวากิว เนื้อแกะ เนื้อหมู แล้วก็มีพวกไส้เป็ด ซีฟู้ด หอยนางรม เครื่องในต่างๆ ส่วนของทานเล่นนะคะ แพรชอบหมูทอดเฉิงตูมากเลยค่ะ เขาจะหั่นมาเป็นชิ้นพอดีคำนะคะ เนื้อนุ่ม แป้งข้างนอกกรอบ ตัวพริกอะรสชาติจะออกเผ็ดๆเค็มๆ ส่วนไก่ทอดนะคะ ก็คือมาแบบร้อนๆเลยนะคะ หนังข้างนอกกรอบข้างในเนื้อฉ่ำ ถาดแรกที่กินนะคะ เป็นเนื้อพรีเมียมวากิวนะคะ ซึ่งเนื้อเขานุ่มแล้วก็มีความมันแทรกกำลังดีค่ะ เนื้อไม่เหนียว ตัวนี้แพรกินคู่กับซุปหม่าล่า ซึ่งซุปหม่าล่ารสชาติเข้มข้นเผ็ดมันกำลังดีเลยค่ะ ส่วนอีกตัวหนึ่งแพรกินเป็นตั้งโอนะคะ ซึ่งตัวนี้เอาไปลวกในหม่าล่าเหมือนกัน หรือว่าใครจะเอาไปลวกในซุปกระดูกหมูก็ได้ ตัวนี้มันจะมีความออกนุ่มๆหวานๆ ตรงก้านเขาจะมีความกรอบค่ะถาดนี้นะคะ เป็นเนื้อแกะออสเตรเลียค่ะ ตัวนี้แพรก็ลวกในซุปหม่าล่านะคะ เนื้อแกะนุ่มไม่มีกลิ่นสาบกินง่าย กินคู่กับน้ำจิ้มงาเลยค่ะ และนอกจากพวกเนื้อสไลด์นะคะ พวกเมนูเครื่องในก็เยอะมาก มีพวกสไบนางกระเพาะหมูหลอดลมหมูนะคะ และยังมีพวกไส้เป็ดไส้หมูตุ๋น แถมยังมีเอ็นเนื้อตุ๋นด้วยค่ะ ถ้าใครชอบเอ็นเนื้อแบบนุ่มๆเด้งๆนะคะ เหมือนเจลลี่ แพรแนะนำเลยค่ะ สั่งมาเป็นถาดลวกในหม่าล่าคือเด็ดมากๆค่ะทุกคน ตัวนี้กินเปล่าได้เลย หรือจะจิ้มคู่กับน้ำจิ้มเผ็ดก็ได้นะคะ ถาดนี้นะคะเป็นขาหมูสไลด์เขาจะมีความแบบติดหนังออกเด้งๆกรึบๆค่ะ ส่วนเนื้อหมักหม่าล่านะคะ ตัวนี้จะมีความหอมพริกค่ะทุกคน แต่รสชาติไม่เผ็ดมาก เนื้อนุ่มกินง่าย และจากนั้นนะคะเราก็เอาฟองเต้าหู้ลงไปจุ่มกันบ้าง ซึ่งถ้าใครชอบกรอบๆก็จุ่มแป๊บเดียว ถ้าใครชอบนิ่มก็ลวกนานๆแบบนี้ได้เลยค่ะ ดึงออกมาจะเป็นแผ่นยาวๆแบบนี้นะคะทุกคน แล้วฟองเต้าหู้นะคะซับกับน้ำมันหม่าล่าคือหอมมาก ส่วนตัวหอยนางรมนะคะแพรจะราดน้ำซุปลงไปค่ะ ตามด้วยน้ำจิ้มซีฟู้ด น้ำจิ้มซีฟู้ดเขาจะรสชาติออกเผ็ดเปรี้ยวหวาน จากนั้นนะคะ เราสั่งปลากระพงมากินคู่กับซุปผักกาดดองบ้างค่ะ ซึ่งซุปตัวนี้กินคู่กับเนื้อปลาจะเข้ากันมากๆนะคะ เนื้อปลากระพงแล่มาหนากำลังดี ตัวน้ำซุปเขาจะใส่ผักกาดดองมาให้ด้วย แล้ววันนี้แพรสั่งเส้นราเมงลวกมากินคู่กันด้วยค่ะ ร้านเขาจะลวกมาให้นิ่มๆ พร้อมทานเลยกระเทียมเจียว ตัวเส้นราเมงนะคะ จะมีความเรียวเล็กเหนียวนุ่มกำลังดีนะคะ แล้วก็กินคู่กับเนื้อปลากระพงหวานๆกับซุปผักกาดดองที่มีความเปรี้ยวแบบพอดี ส่วนซุปน้ำดำนะคะ รสชาติเขาจะมีความออกหวานๆเค็มๆค่ะ รสไม่จัดมากนะคะ กินคู่กับพวกหมูสไลด์เนื้อสไลด์ไข่นกกระทา ตามด้วยน้ำจิ้มเผ็ดเปรี้ยว ตัวนี้กินแทนพอนสึได้เลยค่ะ เข้ากันมากๆ แล้วพวกเมนูข้าวผัดที่ร้านเขาก็มีนะคะ มีข้าวผัดไข่ข้าวผัดเนื้อแล้วก็มีข้าวสวย กินคู่กับพวกเนื้อที่ลวกกับซุปหม่าล่าก็คือดีงาม ข้าวผัดมาได้ร่วนดีค่ะ พอกินหม้อไฟเสร็จนะคะ เรามาจัดของหวานกันบ้าง พวกไอศครีมเขาจะมีแบบใส่ถ้วยแบบนี้นะคะ ชอบรส mix berry ค่ะ มันจะมีความเปรี้ยวอมหวานหอมๆ ส่วนตัวนี้นะคะ เป็นเฉาก๊วย จะเป็นแบบเฉาก๊วยนมสดค่ะ ตัวนมสดจะออกมันๆหน่อย เฉาก๊วยจะมีความออกนุ่มออกเด้งนะคะ ไม่นิ่มเละเกินไป แต่ถ้าใครชอบน้ำเชื่อมแบบใสนะคะ จัดเป็นปิ่งเฟินก็ได้ค่ะ ตัวนี้จะเป็นเนื้อแบบเด้งๆเจลลี่นะคะ ใส่มาในน้ำเชื่อมน้ำตาลทรายแดง มีแตงโมกับแก้วมังกรใส่มาให้ด้วย ส่วนพวกของทอดก็เด็ดนะคะ อย่างมาเหวียนนะคะ ตัวนี้จะเป็นเหมือนบัวลอยไส้ถั่วแดงคลุกด้วยงากรอบๆค่ะทุกคน แป้งเขาจะมีความนุ่มยืด ส่วนหมั่นโถทอดก็คือมีความกรอบฟูแบบนี้เลยนะคะ ตัวสุดท้ายนะคะจะเป็นสื่อปลาหรือข้าวเหนียวทอดไส้น้ำตาลทรายแดงค่ะ ตัวนี้ก็จะมีความกรอบไส้น้ำตาลหวานๆเยิ้มๆค่ะทุกคน แต่ถ้าใครไปหลายคนนะคะเขามีโซนห้องคาราโอเกะส่วนตัวด้วยเหมา 3 ชั่วโมง 1,000 บาท